ฟังธรรมพวกเราเป็นอาชีพมากับเรากินข้าว ตอนเช้าก็ทานอาหารทุกวันเราก็อาหารใจก็เอาทุกวันเหมือนกัน มีสติป้อนลงไปที่กายที่ใจให้มันสมบูรณ์อย่าได้ขาดแคลน คนขาดแคลนอาหารใจก็คนมีทุกข์คนมีความโลภความโกรธความหลงถ้าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารใจแล้วก็ไม่มีแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นชีวิตที่เป็นอมตะชีวิตนิรันดรชีวิตที่ไม่เป็นอันอื่นเป็นหนึ่งเดียวคือมีความรู้สึกตัวเราจึงมาสร้างมาต่อมาสัมผัสมาซึมซับเอาเข้าไปสู่กายสู่ใจทุกเวลานาที การเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเพียรพยายามรู้รู้สึกภาวะที่รู้เนี่ยมันจะเป็นภาวะที่ดูภาวะที่ดูมันจะเกิดการเห็นภาวะที่เกิดการเห็นมันก็จะเห็นแจ้งถ้าไม่ตาไม่คมก็เห็นไม่แจ้งถ้าตาคมคมหน่อยก็เห็นแจ้งเห็นเห็นความคิดแต่บางคนไม่ไม่เห็นแจ้งก็จะเข้าไปอยู่ในความคิดบางคนมันเกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ทางกายทางจิตใจถ้าไม่เห็นแจ้งก็จะเข้าไปเป็นผู้สุขผู้ทุกข์ไปนะความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาก็เหมือนกันบางทีมันมีกิเลสกามราคะปฏิฆะเกิดขึ้นเราไม่เห็นแจ้งก็จะพัดเข้าไปอยู่ในอารมณ์เราร้อนกระวนกระวายแต่ถ้าเราเห็นแจ้งมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นอาการของจิตใจมันไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากลัวไม่ยิ่งใหญ่มันหลอกมันไม่จริงความจริงก็คือภาวะปกติเนี่ยภาวะที่ไม่เป็นอะไรเนี่ยคือของจริงภาวะที่ไม่เป็นอะไรเราจะตั้งชื่อไว้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันคืออะไรคือความไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวตนอะไรของที่มันมั่นคงก็คือความรู้สึกตัวอันนี้ใช้ได้ สิ่งไหนมันไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันก็เป็นทุกข์สิ่งไหนมันมันเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ควรยึดควรถือไม่ควรว่าเป็นตัวเราเป็นของเราน่ะชี้หน้ามัน เมื่อวานนี้พูดกับอาจารย์โทนท่านก็เห็นแบบนี้โอ้แต่ก่อนนี่มันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยมีสติอย่างดี มันเกิดอะไรขึ้นมาคิดขึ้นมามันปรุงแต่งไปเราเกิดเสียใจพอมาดูเขาจริงๆหรอกโอ้ มันไม่เที่ยงไม่จริงหรอกพอเห็นว่ามันไม่จริงเท่านั้นหรอกหายไม่มีท่าเลยจ่อยไปเลยผลที่สุดก็เห็นแจ้งเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้ ท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรโอ้ได้หลักนั่นแหละคือวิปัสสนา วิปัสสนาคือเห็นแจ้งอย่าไปลูบคลำอยู่ให้มันเห็นแจ้งมันมาให้เราเห็น รู้ แจ้งในเรื่องเหล่านี้รู้แจ้งในเรื่องโลกรู้แจ้งในเรื่องเวทนารู้แจ้งในเรื่องของความคิดอารมณ์รู้แจ้งในธรรม ที่เป็นกุศลอกุศลนั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนา อย่าไปโลภคำอย่าไปกลบเกลื่อน ให้มันเห็นชัดอย่าให้มันหลอกได้ ให้มันเห็นแจ้งบางทีมันหลอกแล้วหลอกอีกก็ปล่อยมันหลอกอย่างนั้นมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้าท้วงพระเจ้าสังขารแต่ก่อนนี้เราไม่รู้จักเราได้วิ่งไปกับสงสารเป็นอเนกชาติมันเกิดรักเกิดชังเกิดโศกเกิดทุกข์เกิดกิเลสตัณหาก็วิ่งไปกับเจ้า วันนี้เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำอะไรให้เราไม่ได้อีกต่อไปอ่ามันก็ขนาดนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ยต้อง มันก็มีเส้นผมบางภูเขาหน่อยหนึ่ง ทำในใจให้แยบคลายไม่ใช่ลึกลับนะมันมาเห็นแจ้งหมดทุกอย่างสติก็ไม่ใช่ลึกลับเห็นความคิดความคิดก็ไม่ได้ลึกลับอะไรเห็นเวทนาเวทนามันก็ไม่ลึกลับอะไรมันเปิดจ้องออกมาทนโทษออกมาโอ้ไอ้นี่คืออะไรเห็นอารมณ์เห็นธรรม มันก็ไม่ลึกลับซับซ้อนมันก็บอกจริงๆต่อเราเราก็ไม่อยากรู้มีแต่กลบเกลื่อนมีแต่ทับเอาไว้เหมือนสมถะเป็นหินศิลาทับหญ้าเหมือนกับเพ่งเอาไว้ สร้างสติเป็นอัตถกิลมถานุโยคก็มีนะการเจริญสติเป็นอัตถกิลมถานุโยคฝึกขึง มี สติไม่อยากพูดอยากจากับใครไม่อยากทำอะไรปฏิเสธหมดทุกอย่างนั่นแหละอัตถกิลมถานุโยคไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทา ให้มันชัวชัวไม่ใช่เข่งขรึมไม่ใช่ ถนอม ก็ต้องอะไรมันจะเกิดอะไรมันจะเกิดไม่กลัวให้มันเกิดขึ้นมาตาก็เห็นได้หูก็ได้ยินได้ยินได้เห็นได้ไปได้มาให้ได้เห็นว่ามันอะไรเฉลยได้อืมมันเป็นงั้นอืมมันเป็นนี้ไม่มีการบ้านอืมอืม ถ้าว่าเออนี่เราว่าชัยภูมิมันดีมันเห็นแล้วมันก็เข้มแข็ง เห็นความคิดก็อืมนะเห็นเวทนาก็อืมเห็นธรรมที่มันเกิดขึ้นเป็นกุศลอกุศลก็อืมเห็นเรื่องของกายเรื่องของจิตเข้าใจมันคำว่าอืมคือมันลึกซึ้งแล้วมันเห็นแล้วเข้าใจแล้วอะไรคือธรรมอะไรคืออธรรมอะไรที่ควรเกี่ยวข้องขนาดไหนเพียงไรเกี่ยวข้องด้วยบรรเทาเกี่ยวข้องด้วยกำหนดรู้อืม รู้แล้ว เกี่ยวข้องโดยการละไม่มีอะไรไม่เหลือหรอถ้าเป็นฌานก็เผาไม่แล้วไม่แล้วฌานก็เผาแล้วเพ่งเผาแล้วมอดไปแล้วไม่มีเหลือแล้วไม่มีซากแล้วไม่มีกลิ่นไอแล้วเผาแล้ว ฌานจริงๆก็คือสตินี่แหละสติที่มันเข้มแข็งอย่าไปนึกว่าปฏิเสธอะไรสติที่มันเข้มแข็งนี่ดูปั๊บมันเผาไปแล้วรู้ปั๊บมันเผาไปแล้วสูงสุดคือสติฌานนะมีสติแล้วแลอยู่ ไม่ใช่นั่งหลับหูหลับตาอะไรหรอกเดินตาอยู่นี่แหละเดินอยู่นี่แหละ ทำงานทำการอยู่นี่แหละกวาดบ้านถูศาลาทำครัวอยู่นี่แหละผ่าฟืนอยู่นี่แหละตำข้าวอยู่นี่แหละเห็นไหมโอ้ยหลังผ่าฟืนอยู่นั่นตำข้าวอยู่นั่นเรามีฌาน เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวเนี่ยให้เป็นความรู้สึกตัวจริงๆอย่าปนอย่าเพ่งอย่าไปหาเหตุหาผลอย่าไปเอาความชอบความไม่ชอบอย่าปฏิเสธ เหมือนตาเรานี่ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเดินไปว่าจะเห็นอะไรก็เป็นเรื่องของมันพอเห็นแล้วมันก็รู้แล้ว ไม่ได้เพ่งกับการเห็นไม่ได้เข้าไปอยู่กับการเห็น เห็นแล้วก็แล้วแล้วสำเร็จประโยชน์แล้วสำหรับตาแต่ใช้เดินทางก็สำเร็จแล้ว แต่ใช้ดูหนังสือก็สำเร็จแล้วแต่ใช้ดูนาฬิกามันก็บอกแล้วสำเร็จแล้วแต่ใช้ดูอาหารการขบฉันก็รู้แล้วสำเร็จแล้วขออย่าให้มันเกินนั่นไปถ้ามันเกินนั้นไปมันก็ยาวไปอีกแล้วก็ปรุงแต่งไปไม่เฉพาะเรื่อง สตินะรู้แล้วถ้าคุณภาพของสติคือรู้แล้วเห็นกายก็รู้แล้วเห็นเวทนาก็รู้แล้วเห็นความคิดก็รู้แล้วเห็นธรรมก็รู้แล้วกุศลรู้แล้วควรสร้างควรประกอบอกุศลรู้แล้วควรละมันก็เป็นไปเองกุศลมันก็ต้องละเองถ้าเป็นสติอกุศลมันก็ละเองกุศลมันก็ทำให้มากเจริญให้มากมันเป็นความถูกต้องเมื่อเราเคี่ยวอาหารพอไปถูกก้างพอไปถูกเม็ดหินพอไปถูกอะไรที่มันอยู่ในอาหารมันก็เอาออกมันไม่กลืนเพราะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมวิจยะ มันไม่รับเอาความทุกข์มันไม่รับเอาความโกรธมันไม่รับเอาความโลภความหลงถ้าเป็นสติมันจะย่อยออกจะเป็นธรรมที่เป็นกุศลนี่เรียกว่ามันมันเป็นวิปัสสนาถ้าเราทำถูกนี่ให้มันเห็นซื่อๆนะเห็นยิ้มแย้มลักษณะการเห็นนี่มันเป็นอันเดียวนะภาวะที่เป็นการเห็นมันเป็นอันเดียวถ้าไม่ให้เกิดการเห็นเสียเลยนึกว่าตัวเองหมดกิเลสสองสามปีมาแล้วผมมีสติอย่างเต็มที่ผมศรัทธาปฏิบัตินี่มากมากปฏิบัติอย่างนี้ผมศรัทธาผมมั่นใจนะพอพอมาเห็นพอมันเกิดคิดขึ้นมาเกิดปรุงแต่งขึ้นมาเซซัดเซโซไปหน่อยนึงพอตั้งหลักได้เอามันก็ได้หลักขึ้นมากันได้หลักขึ้นมาเจ้าเลยกิเลสเกิดขึ้นทำให้ชนะกิเลสความกลัวเกิดขึ้นทำให้ชนะความกลัวความทุกข์เกิดขึ้นทำให้ชนะความทุกข์ เอาจริงๆเราตรงนั้นแหละเป็นสนามรบถ้าไม่ได้รบอะไรเลย ไม่ได้โลกแจ้งมันก็ยังไม่จริงหรอกขอให้มันเกิดขึ้นมาจริงเราได้ลบมันโอ้ มันมีฝีมือ เหมือนหลวงพ่อกลัวสมัยบวชใหม่ๆก็เอาคนที่ถูกฆ่าตายมาฝังไว้ใกล้ๆกับกุฏิเพราะหลวงพ่อสมัยก่อนก็ชอบอยู่ใกล้ๆเพื่อนถ้าเป็นวัดป่าสุกโตก็โน่นละกุฏิสิบสามนั่นแหละที่ไหนไกลก็ไปอยู่คนตายโหงเนี่ยเขาถูกฆ่าตายเขาก็ไม่ฝังไม่เผากับศพคนอื่นเขาไปฝังไกลๆนั่นป่าช้าก่อนที่เขาฝังก็ไปดูไปดูเขาขอหีบศพมาทำเป็นกระดานปูพื้นพูดแล้วพูดอีกไปเทศพออกลากเอาหีบศพมาตีออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเอาไปแช่น้ำมันมีหลุมดินที่เขามาขุดเอาหินน้ำมันฝนตกฤดูนี่แหละ น้ำมันขังก็เลยไปแช่ในน้ำเป็นเดือนแล้วเราขึ้นมาซื้อแปรงมาเอาแป๊บมาขัดขัดอย่างดีเพราะว่ามันคนตาย ถูกฆ่ามันเน่าแล้วก็เอามาตากแดดเข้าไปปูนอนพอปูนอนก็มีกลิ่นเหม็นๆอยู่นอนไปกับกลิ่นเหม็นก็ฝันไปเลย พอเหม็นทีไรก็คิดเห็นศพเหม็นทีไรก็คิดเห็นศพก็คิดไป ก็หลับไปกับความคิดความคิดก็มันก็กลายเป็นความฝันความฝันก็ฝันเห็นศพที่มันติดตาเราอยู่ตาเหลือกถลนเน่าเหม็นน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกจากจมูกจากปากขึ้นอืดมันเกลี้ยงมามันเกลี้ยงมาหาเขาก็มีคาถาเล่าคาถามันก็เกลี้ยงเอาไปพอหยุดเล่าคาถาศพนั่นก็เกลี้ยงเข้ามามันก็เล่าคาถามันก็เหนื่อย สู้กันอยู่นั่นพอเหนื่อยมันก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมามันก็กลัวคิดกลัวเออมันจะเป็นผีหลอกจริงๆไหม ตื่นขึ้นมานั่งในมุ้งมันยังเหม็นอยู่ต้องเอามือมาปิดจมูกดูรอบตัวเราเลือนตาดูปลุกตัวเองให้ตื่น มันก็คิดถึงเพื่อน เราจะต้องไปหาเพื่อนเพื่อนก็อยู่ไกลเหลือเกินโน้นกุฏิโน้นเราก็เดินทางเดินไปก็ไปผ่านหลุมฝังศพนั่นเอง แล้วเพื่อนเราก็จะว่าไงเพื่อนเราก็จะว่าเราโง่แหละไปกลัวอะไรมันน่าอายอายเพื่อนเขาเรามีสติขึ้นมาขนาดนี้ยังกลัวผีหลอกวิ่งหนีเลยเลยนะ ความกลัวนี่เลยมันจะไปหาเพื่อนบอกว่ามันผีหลอกผีหลอกเนี่ยมันจะใช่ได้ไหมนะ มันจะใช่ได้ไหมเราเป็นพระมาว่าผีหลอกเลยอายบ้านเขาสิเขาจะไปว่าไปพูดไปจาอะไรก็คิดขึ้นมาอืม ไม่ไป พอคิดไม่ไปสู้ความกลัวพอสู้ความกลัวอืม เราเคยสร้างสติแบบนี้พอยกมือพลิกมือสร้างจังหวะ พลิกมือสร้างจังหวะความเห็นก็หายไปเกิดความไม่กลัวตั้งแต่วันนั้นขึ้นมา ตั้งแต่นั้นละวันนั้นแหละคำว่ากลัวผีนี่ไม่มีเลยแบบนี้ โอ้ความกลัวมันสอนให้เราไม่กลัวจริงๆนะ ถ้ามันโอ้ยเราได้ปัญญาเห็นความคิดหลอกตัวเองขอโท มันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาจนมีกลิ่นเหม็น จากความคิดที่คิดไปฝันไป ปรุงแต่งเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาโอ้ยอันนี้แหละความกลัวสอนให้เราไม่กลัวกิเลสสอนให้เราหมดกิเลสชนะกิเลสได้ความทุกข์สอนให้เราชนะทุกข์ได้ตรงนี้นะวิปัสสนานะอย่าไปกลบเกลื่อนมันจะเกิดอะไรเราจะดูมันเนี่ยดูมันก็ยังไม่มีญาณไม่มีฌานไม่แก่กล้าไม่มีญาณก็ คิดแล้วรู้แล้วความคิดหมดไปรู้อีกก็ไม่เป็นไรนั่นละดีอย่าไปเรียกว่าเราผิดเราถูกอะไร แต่มันเห็นความคิดว่ากลับมารู้สึกตัว มันสุขเห็นความสุขกลับมารู้สึกตัวมันทุกข์เห็นความทุกข์กลับมารู้สึกตัวมันปวดมันเมื่อยมันหิวมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้สึกตัวรู้สึกตัวตัวนี้ต่างหากที่มันจะเป็นหลัก แต่ตัวนี้มันเก่งกล้ามันก็เกิดญาณทะลุทะลวงถ้าเราไม่เคยฝึกเลยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะแก่กล้าจะให้เรามีหลักเราจะให้เป็นอย่างนั้นเลยไม่ได้เราจะให้มันเกิดความฉลาดนั่นเลยมันก็ไม่ได้มันไม่มีบารมีมันไม่มีญาณมันไม่มีญาณญาณของเราคือมันจะทะลวงทะลุออกไปคือความรู้สึกตัวนะพอรู้สึกตัวมันก็เกิดญาณเกิดความแก่กล้าความรู้กับความหลงมันก็มากขึ้นความรู้สึกตัวก็มากรู้ ไปเห็นอะไรความรู้สึกตัวไปวัดไปเหวี่ยงไปเทียบไหลกับอาการต่างๆความรู้สึกตัวก็ได้ชัยชนะทุกทีทุกที เราเกิดเป็นศิลปะเหมือนกับนักมวยชกทีใดก็ชนะทุกทีชกทีใดก็ชนะทีก็ติดอันดับเราเป็นแชมป์ไปเลยการฝึกตนเนี่ยก็เหมือนกันให้รู้สึกตัวรู้สึกตัวอย่างนี้ก็ถูกต้อง แม้ว่ามันไม่เป็นอะไรมันยังไม่อะไรก็ คำว่ารู้สึกตัวนั่นแหละตัวปฏิบัตินั่นแหละกำลังเดินอยู่อีกสักวันอีกสักหน่อยมันก็เกิดจะเอหรือได้ชัยชนะตัวเองไม่ใช่ชนะคนอื่น อะไรที่มันเกิดเกิดขึ้นกับตัวเรากับกายกับใจเนี่ยชนะหมดเลยวันไม่ว่าอะไรก็ตามนะในวิธีที่เราทำอยู่นี่มันซึ่งหน้าจริงๆมันไม่ได้หลบได้หลีกไปไหนสิ่งที่จะเป็นกิเลสสิ่งที่จะเป็นตัณหาสิ่งที่จะทำให้ทุกข์เกิดชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกข์มันก็อยู่ตรงนี้แหละมันซึ่งหน้ากันจริงๆเราก็มาเรียนในสนามรบจริงๆลงสนามจริงๆไม่ได้ไปอยู่ในผับในห้องอะไรลงสนามตั้งแพ้ตั้งชนะไปก็ไม่เป็นไรแต่มันก็มีบทเรียนมีประสบการณ์เกิดความง่วงถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ง่วงนั่งฟังลำตลอดคืนมันก็ไม่ง่วงพอมายกมือสร้างเกี่ยวมันเกิดความง่วงขึ้นมานี่ของจริงมันต้องเป็นอย่างนี้เห็นนิวรณ์เห็นความคิดเห็นความลังเลสงสัยเห็นกามราคะคิดหน้าคิดหลังอ่า ก็อยู่วัดท่ามาไปก็มีผู้ปฏิบัติอยู่เขาก็ค่อยไปเยี่ยมอยู่เลยบางวันต้องไปโทรแล้วเราจะวัดไปโทรหาลูกเป็นห่วงลูกชายมันกินเหล้ามันจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้หรือเปล่า ระวังนะระวังอย่าให้ความคิดหลอกนะอย่าให้มันหลอกนะบางทีความคิดมันพาไปจะไปห่วงอะไรมากรู้เท่ารู้ทันมันนะบางทีต้องไปชวนพระไปโทรศัพท์ตู้สาธารณะ เป็นความคิดหรือเปล่ามันจำเป็นไหมจำเป็นต้องไปหรือเราทวงกำลังชวนกันจะไปไหนล่ะหลวงพ่อจะไปโทรเนี่ยไปโทรอะไรเพราะว่าไม่โลกชายมันเบิกเงินไปใช่นี่ธกสมันจะไปใช่ไหมหรือว่ามันเบิกเงินแล้วมันเอาไปซื้อเหล้ากิน มันถูกความคิดหรือเปล่าไม่ใช่ความคิดไหมล่ะคิดขึ้นมาเองเลยถ้ามันจะใช่ก็มันจะใช่จะว่าไงถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องไปก็ได้หรอกก็กลับมา ความคิดระวังนะเราจะหิ้วพาไปโทรศัพท์ก็ได้มันคิดอะไรมากขนาดนั้นทิ้งมันเลยอย่าให้ความคิดมันใช่เราจนขนาดนี้นะเป็นห่วงอะไรไม่ต้องมาปฏิบัติเรามันสวนทางกันลองดูต้องทวนกระแสลองดูมันจะคิดรุนแรงขนาดไหน อ่ามันเคยมีหลวงพ่อองค์หนึ่งพอมาปฏิบัติอยู่คิดถึงหลานมาลาโอ้หลวงพ่อมันเรื่องไม่ดีแล้วทั้งบ้านสงสัยหลานมันเป็นอะไรบ้านหลานมาอยู่คนละฝั่งทางบ้านผมก็อยู่ฝั่งทางทางหนึ่งบ้านลูกสาวหลานมันก็อยู่ฝั่งทางทางหนึ่ง ทุกวันผมจะต้องดูแลหลานมันวิ่งข้ามถนนไปมาหรือว่ามันจะรถถูกชนรถชนแล้วก็ไม่รู้ผมฝันไม่ดีเลยเมื่อคืนฝันให้หลาน มาลากลับบ้านไปดูหลาน ไม่ต้องไปหรอกคนคิดอ่ะหลานผมเป็นไรผมถ้าฝันอะไรนี่ผมก็ไม่แน่หรอกไม่ใช่แต่ไปเชื่อมัน ผมก็นอนคิดถึงหลานมันก็ฝันไปนะนะ เออใช่ไม่ต้องไปหรอกถ้าให้ผมเฉลยผมก็จะบอกว่า อีกไม่กี่วันหลานจะมาเยี่ยมนะนะเยี่ยมขึ้นมาใช่หรือใช่หรือใช่ไม่ต้องไปหรอกฮะ มาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นนะไม่ต้องไปอีกไม่กี่วันหลานจะมาเยี่ยมเลยนะหน้าตาค่อยยิ้มขึ้นทีแรกมาลากับหน้าไม่ค่อยดีคิดห่วงหลานพอบอกว่าหลานจะมาเยี่ยมเนาะดีใจขึ้นมาอ่ะพาเยี่ยมกลับไป อ้าวไม่กี่วันหลานมาเยี่ยมจริงๆเลยคุณดู โอ้ย มาเลื่อนลื่นมาพาหลานมากราบหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อพูดถูกพูดถูก อ้าวมันความคิดนะอย่าไปเชื่อมันความหลงนะ บางคนนะเอาจริงเอาจังกับความคิดเอาจริงเอาจังกับความฝันเอาผิดเอาถูกจนไม่มีตัวมีตนพอชื่อว่าตัวคิดแล้วจะว่าถูกทั้งหมดนะไม่ใช่หรอก บางทีมันก็จริงแต่มันจริงแบบนั้นสมัยก่อนหลวงพ่อเป็นหมอไสยศาสตร์ในมิตรบางทีมันก็จริงเหมือนกันแต่บางทีมันก็ไม่จริงเหมือนกัน อันที่เป็นนิมิตนะทุกคนก็เป็นอย่างนั้นถ้าเราไปคอยที่จะใส่ใจเรื่องนั่นเรื่องเดียวมันก็เข้าไปอยู่ในสภาพที่นั้นบางคนก็หลงตัวไปเลยอ่ามันมามีสติรู้สึกตัวนะจริงกว่าจริงจริงจริงความรู้สึกตัวนะจริงกว่าอย่างอื่นกิเลสตัณหาไม่จริงหรอก ความฝันก็ไม่จริงนิมิตก็ไม่จริงอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจมันไม่จริงหรอกเรารับใช้มันเราตกเป็นทาสมันมา ลองมาสู้มาฮึดสู้มาทวนกระแสเอาอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยจะมากกว่าเราด้วยปราสาทสามฤดูเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นโอรสาธิราชจะเป็นจักรพรรดิอยู่แล้วไหนจะต้องมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้อยู่องค์เดียวผู้เดียวคิดมากกว่าพวกเราแต่ว่าพระองค์ทวนกลับมาพอไม่คิดไปก็ไม่ครับกลับมาพอไม่คิดไปพระองค์ก็กลับมา คิดถึงปราสาทสามฤดูพระองค์ก็กลับมาคิดถึงราหุลพระองค์ก็กลับมาคิดถึงพิมพาก็กลับมาคิดถึงสาวสนมดีดสีตีเป่าประคบประหงมตลอดคืนพระเจ้าของเราคิดมากกว่าเราเปรียบเทียบกับเราได้โอ้ย ในเราเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนหลวงพ่อก็นั่งอยู่นี่พระสงฆ์ก็นั่งอยู่นี่กติหลวงพ่อก็อยู่โน่นกติพระสงฆ์กติแม่ชีกติ วาสกวาสิกาแล้วมีเพื่อนอุ่นดีอุ่นใจศาลาก็มีด้วยมีไฟฟ้า พระพุทธเจ้าหนักกว่าพวกเราหนักมากนะขนาดเราเนี่ยยังจะใจอ่อนอยู่เลยเพื่อนเราก็มี หลวงพ่อก็นั่งพูดอยู่นี่รับรอง คำสอนพระพุทธเจ้า เอาคอเป็นประกัน ว่านี่แหละถูกทางแล้วเจริญสตินี่จะไปอะไรอีกนะยอดแล้วสุดยอดแล้วเห็นแต่แท้ละตรงนี้แหละทางผ่านทางผ่านได้ว่าแต่ให้เรามาสร้างความรู้สึกตัวนะ การเห็นกิเลสจนเห็นแจ้งกิเลสตัณหาเกิดขึ้นว่ามันคือภาวะที่ไม่จริงมันหลอกความรู้สึกตัวไม่หลอกกิเลสมันเป็นเครื่องหลอกมันไม่จริงหรอกพอชี้หน้าอุ้ยไม่จริงหรอกแต่มันไม่หมดหายเลยไม่มีอะไรเหลือเลย หมดท่าเลยปาลาชัยพ่ายแพ้ไปเลยมารทั้งหลายพ่ายแพ้ไปเลย กิเลสมารขันธมารมัจจุมารสังขารมารเทวบุตรมารพระพุทธเจ้าเคยชนะมาแล้วด้วยเจริญสติแบบนี้แหละนะ